กูสิฟ้องเกม
ไอ้อัดไม่เลย
พบเหี้ยอะไร จุ๊บจุ๊บใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บ
สกิปลูกซอง สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ ฟรีไฟ เราจะเข้าไปเล่นโหมด ซี วี ซี จัดอันดับ นะครับ บุ๊ก
แสงดาวที่นำฉัน
อ่าตอนนี้ไปแล้วอู้น่าลองใหม่น่าลองใหม่
ทบทวนที่หน้าฉัน เป็นทางที่ฉันมอง อยากจะรักวันนี้จะไม่ไปไหนไม่หายไป
วันนี้จะมาเล่นให้ดู
เพื่อนร้องเพลง เอา
ซีซีก็จะเป็นแบบนี้นะครับเรามันจะอยู่ในอะไรบังเกอร์อะไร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 สักอย่างนี่แหละ เก็บนกก่อน เอาเฮ้ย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 มึงทะลุเลยเหรอ
แต่รถกันแบบที่พี่เจอคนหัวขาดหรอ
กะ
เออพี่อะ
อุ้ยผีล็อกเลยเหรอ
โอ้เพื่อน
เมื่อกี้ มันเมื่อกี้มัน
หรือว่ารุ่นนี้เปล่าเมื่อกี้ไม่บอก
ก็คือ
ใช่ไหม
เห็นแบบมีคอ
ตอนนี้ยังพูด
ใช่ไหมใช่
ไม่ได้ โอ้โดนยิงโดนยิงเว้ย
ขอไปเต้นหูเลย
อ่าแล้วดาวหนึ่งลบหนึ่งครับ นี่นี่นี่
จะเต้นได้เมื่อกี้เต้นข้างหลังอีกที
นี่นะครับ เหลืออีกคนเดียวสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ตอนนี้เราจะซื้อ ปืน ชาร์จก่อน จะซื้อนี้นะครับ ตอนนี้ผมไม่มีเพื่อนเล่นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโป๊ไปเลยเฮ้ยอะไรวะ ฟัน ตอนนี้ไอ้มีไอ้ไอ้เสื้อส้มไอ้นั่นก็ก็คือชุดโจร
เล่นใช่ไหม
อ๋อเห็นนะ เห็นนะเห็นนะ โอ้ยล้มแล้วทุกคนผมล้มแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครมาชุบนะครับอ้าวเราทีมแพ้ทุกคน
ให้เราเล่นไหมไหม
กฎของคนแพ้ ต้องแสดงตัวเองให้ไว
เงียบ
เราต้องเล่นเป็นการไม่กี้ปืน ปืนชาร์จไม่ไม่ค่อยได้ อืม อาจจะมีเสียงรถนิดหนึ่งนะครับ
ก็สวยอ่ะ
เราต้องอยู่บนบ้านนะถึงเราจะได้เปรียบ
โอ้ดูเพื่อน
มันหายแล้ว
ไม่เรียกร้องอะไรถ้าจะพร้อมจะไปและก็พร้อมที่ยอม
แต่ยังไม่จัง
อะไรเขาคงโคตรของน้องเขามั้ง น้องคนเนี้ยอยู่ลำปางอยู่เมืองเงาน่าจะใช่นะ พร้อมที่ยอมรับ
ตอนนี้ทีมผมแทบจะแพ้แล้วผมผมได้หนึ่งคิวนะ ตอนนี้เพื่อนแม่งเอาแม่งกันสามคิวไป กันได้สี่แล้ว เพื่อนชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อย ชุบหน่อยครับชุบหน่อยเออชนะแล้วทุกคน มาแล้ว
ไม่ใช่เป็นบอยบอยบอย
เนี่ยนะครับ
โอ๊ย
ผมมีไอ้บอกนั่นกูไม่สนใจ ไปติดตามไอ้ตัวนี้ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยมึงอยู่บนหัวเลยเลยกูก็หยิบเอาเฮ้ย
ผมบ้าอะไรถึง
ตอนนี้เบอร์สองอยู่นู่นนะ เบอร์สองกู เฮ้ย อะไรครับเนี่ยเบอร์สอง ดูดิเบอร์สองไอเป็นเบอร์เนาะเบอร์สองเบอร์สองเท เซมากุเตะเนี่ย
คีราสับเมาคีราสับ พาเดอค่ะ พาเดอค่ะมาดูน้ำมันเลยค่ะดูจะพูดน้ำมันเลยค่ะ พาหน้า
เฮ้ยตอนนี้มันหายแล้ว
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวครับ ก็เพื่อน
เต็มเยอะ
โอ้ย
ดูนะครับเฮ้ยเหมือนชุดพี่เลยว่ะ
เออพี่เอา
ที่มันตายไปใจ
ชุดนี้ให้มันพี่เอาชุดนี้ให้มัน แฟนข่าวไง แฟนข่าวอ่ะ
นี่นี่
ตายใจ
ใช่
ดู โคตรแม่งเลยนี่ทุกคน
ส่งปีส่งใจ
ให้พี่เอาให้มันถูกไหมพี่
ผู้ปากอยู่เป็นทางการ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าจบเกมเดี๋ยวดูนะ เอาเพื่อนแต่งเหตุ โอ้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 ดูนะ
ฉันไม่รู้ ฉันช่วยไปบอกเธอที เมื่อมาเธอมา
เปิดไปก่อนไม่เลย
จะมาสุข จะไม่ถูกฟังแค่ไม่ค่าเท่านั้นก็
เอาทีนี้คือดังเล่นดัง
จงจงมาจงมา ไปที่น่ารักแค่ไหน เธอจงเธอน้ำ วันวานเธอน้ำพันพาไปฉัน
เอาเว้ยโอ๊ตเก็บเว้ยโอ๊ตเก็บ เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวกูเดี๋ยวเราชุบ มาดิเฮ้ย โอ้หัวมาดิไก่ ปุ๊บ ลาไปก่อนแค่นี้ทุกคน